สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการพาไปแรดนะคะในส่วนวันนี้นั้นมาดามบุ้งกีอยู่ที่ตลาดเทพประสิทธิ์นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าตลาดเทพประสิทธิ์เนี่ยเป็นตลาดที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะนำเสนอในตอนเดียวได้นะคะในส่วนของวันนี้นั้นมาดามบุ้งกีจะมีอะไรมานำเสนอพวกเราเชิญชมกันเลยค่ะ
โอ้โหพี่ น่ากินมาก เอาเนี่ยอันเนี้ยแปลกดิเดี๋ยวขอ กล่องหนึ่ง
อันนี้กล่องหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวหนูพี่แกะให้หนูเลยหนูจะชิมตรงนี้แหละพี่แกะ โอเคเลย อันนี้เขาเรียกอะไรจันทร์พุธเหรอ
ชุดเสน่ห์จันทร์ค่ะมันจะรวม ทอง
เสน่ห์จันทร์ อันนี้คือเสน่ห์จันทร์แต่รู้ว่าสีเหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นรวมของมงคลสี่อัน
เหลืองๆอันนั้นคืออะไรอ่ะพี่
ก็ไม่แน่ใจนะทองเอก
ทองเอกอันนี้ เสน่ห์จันทร์
รวมกันเขาเรียกว่าชุดเสน่ห์จันทร์
อ๋อมันรวมกันหมดเลย
ใช่ค่ะมีทองเอกมีเสา
อ๋อ อืมโหเยี่ยมมาก
ดูเหมือนว่ามาดามบุ้งกีกำลัง enjoy eating อีกตามเคยนะคะสำหรับการเดินเที่ยวตลาดเทพประสิทธิ์ เอิมคุณมาดามบุ้งกีคะ ดิฉันขอเตือนอะไรอย่างหนึ่งนะคะ กินแบบนี้ระวัง น้ำหนักเนี่ย ลดยางแตกนะคะคุณมาดามบุ้งกี <laughs> คุณทำให้ดิฉันหิวอีกแล้วนะคะคุณมาดามบุ้งกี
แซนด์วิชของลูก โอ้ลูกขายดีตอนนี้ <laughs> เอออันนี้ ปกติถ้าเกิดว่า ลูกค้ามาสั่งจะชอบกินอะไรมากที่สุดอะคะ โบราณ งั้นหนูขออันหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะจ่ายเป็นไทยสดเออเป็น คิว อาร์ code ได้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเนาะนี่ ตัวนี้เลย
แหมคุณมาดามบุ้งกีคะ รู้สึกว่าคุณน่ะกำลัง enjoy จริงๆเลยนะคะสำหรับการเลือกเฟ้นสินค้าหรือว่าอาหารเพื่อมารับประทาน ระวังอ้วนนะคะคุณมาดามบุ้งกีเอ๊ะแต่ดิฉันว่า คุณก็อ้วนแล้วนะคะคุณมาดามบุ้งกีค่ะ
ดีค่ะคุณผู้ชมนะคะตอนนี้นะคะบุ้งกีก็พาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ตลาดลานโพนะคะที่ตัวเมืองพัทยานะคะอันนี้จะเป็นตลาดสด ตลาดซีฟู้ดนะคะที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยาเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ บุ้งกีจะพาทุกคนมาชิมอาหารในตลาดลานโพกันนะคะแต่ว่าจะมีอะไรให้เราทานบ้างเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ โอเค
และในตอนนี้คุณมาดามบุ้งกีก็ได้พาพวกเรามาแรดกันที่ตลาดลานโพซึ่งเป็นตลาดที่ขายอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพัทยาค่ะ
บุ้งกีได้มีการถาม ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้นะคะก็คือว่าตลาดลานโพเนี่ยเป็นตลาดที่ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวจะชอบเข้ามาซื้อ ของเยอะมากนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือที่นี่ก็จะเป็นของฝากที่เป็นแนวแบบอาหารทะเลดีค่ะ อันนี้ก็มา วันนี้ก็จะพามาดูกันเนาะว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรกลับบ้านไปหรือเปล่า แต่ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ เนาะแต่จริงๆแล้วมองแล้วแบบที่เนี่ยคืออาหารทะเลสดๆนะมีเยอะมากเลยอะ แต่ปกติแล้วบุ้งกีเป็นคนที่ไม่ค่อยทานอาหารทะเลแต่ว่าอาจจะซื้อพวก ของแห้งที่เป็นขนมเป็นของฝากไปให้กับคนที่บ้านก็ได้โทษค่ะคุณพี่ นะตอนนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ในส่วนของวันนี้นั้นมาดามบุ้งกีแล้วก็มาดามบิชชี่ขอแนะนำทุกคนเลยนะคะว่าถ้าใครที่มาเที่ยวพัทยาแล้วไม่รู้ว่าแหล่งอาหารทะเลสดๆใหม่ๆอยู่ที่ไหนนะคะขอแนะนำที่นี่เลยค่ะตลาดลานโพนาเกลือนะคะเป็นตลาดชลบุรีที่ขายอาหารทะเลแบบสดๆนะคะทั้งกุ้งหอยปูปลาแล้วก็ปลาหมึกนะคะและอีกมากมายหลายสายพันธุ์นะคะถ้าอยากรู้มาดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยมีกุ้งเผาด้วยอ่ะ โอเคที่นี่ของกินเยอะมากจริงๆเนาะเดี๋ยวเราไปโซนของแห้งกันดีกว่าว่า นี่ไงโซนของแห้ง มันจะมีพวกน้ำผลไม้มีพวกมะม่วงอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนนะหาร้านของกินก่อน จ้า คุณพี่มีน้ำอะไรขายบ้างคะ
มีเยอะแยะเลยครับจ้า มีหลายน้ำเลย
อันนี้หนูมาทำรายการเอ่อถ่าย YouTube ลงรายการท่องเที่ยวเนาะเรา
อ่ะได้ครับถ่ายเลยแล้วถ่าย
เรา ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือน้ำอะไรจ้าลุง
นี่มะ อันนี้คือมะม่วงผสมสับเอ่อเสาวรสจ้า อันนี้คือสับปะรดมะม่วงเสาวรสรวม
อ๋อ
อันนี้ออนนี่คืออย่างเดียว อันนี้มะม่วง
เอามะม่วงเสาวรสใช่ไหมเออเอาอันนี้
ใช่ครับ อันนี้อันนี้จ้า
อันนี้เท่าไหร่จ้าคุณลุงจ้า
อันนี้สามสิบบาทจ้า
สามสิบบาทเนาะ โอเค เดี๋ยวหนูหยิบตังค์ก่อน
ได้จ้า
อันนี้พี่ขายชุดเท่าไหร่คะพี่คะ
ใบละร้อยหมดเลยทุกใบเลยครับพี่
ชื่อรับโอนไหม
รับผมรับครับผม
ใบละร้อยใช่ปะ
ครับผม
พี่เอาเอ่อเลขทะเบียนหนูเก้าศูนย์หกศูนย์เอ้ยไม่ใช่ สามเก้าศูนย์เก้าอ่ะ มีศูนย์เก้าปะ
เก้าหมื่นเก้า ศูนย์เก้าศูนย์เก้าน้องหมดแล้วอะครับ
เอาเลขเอาเลขมงคลนี้ก็ได้เก้าเก้าเนี่ย เอา เอา เอาชุดหนึ่ง
อ๋อ
หนูเอาห้า ห้าใบ
อ๋อนี่นี่เลยนะครับ
หนูโอนให้พี่ห้าร้อยนะพี่หนูขอเลขบัญชีพี่หน่อยจ้ะ
เดี๋ยวนะครับสแกนคิวอาร์โค้ด
เป็นไงมั่งช่วงนี้ขายดีไหมคะคุณพี่
พอไปได้อยู่ครับพี่ก็ตอนนี้เริ่มคนเริ่มออกมาใช้เราชนะกันแล้ว
โอ้คนเริ่มออกมาใช้เราชนะกันแล้ว
ใช่ออกมาใช้มมสามสามว่าเราชนะกันแล้ว
อันนี้เราใช้ได้ด้วยเหรอเราชนะเนี่ย
ครับอันนี้สแกนคิว
อุ๊ย
อาร์โค้ดครับโอนโอนโอนเลย
โอ้ช่วงนี้คน หมายถึงพี่นี่โห
ยังน้อยอยู่ครับตอนนี้ยังน้อยอยู่ครับ
หนูเห็นพี่แล้วหนูหนูอายตัวเองเลย
แหม คุณมาดามบุ้งกี๋เนี่ยเขาเป็นนางฟ้าจริงๆเลยนะคะ ไปที่ไหนก็ช่วยเหลือผู้คน สมแล้วค่ะที่เป็นนางฟ้าตัวจริง
คุณป้าอร่อยมากน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้นะ หนูเอาโทรศัพท์มาแล้วมันอยู่ในรถเมื่อกี้อะ
ดีแล้วที่มันอยู่ในรถกลัวมันไปตกตามทางเดินมา
เออหายแน่นอนอ่ะ คุณป้าจะอ่ะ โหยหวานมากอ่ะร้านนั้นเนาะแล้วไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมเยอะด้วยเนาะ
ไม่ได้ใส่เลย
มัน เออมันหวานพอดีมากเลยอ่ะ
ใช่
เอออันนี้ชื่อร้านมีไหมเดี๋ยวหนูโปรโมทให้
นี่ไงตอนน้ำอ้อยข้างล่าง ป้ายข้างล่าง
นี่ ชื่อร้าน อันนี้มันเป็นป้ายข้างล่างนี่เนาะอ๋อ
ก็ดีครับ
ไปข้างบนเอา
ยังไม่ทำครับ
ชื่อตะลุงน้ำอ้อยเหรอ
ใช่ครับ
ชื่อร้านตะลุงน้ำอ้อยใช่ไหมเออร้านนี้ผลไม้สดดีมากเลยอะแล้วไม่ค่อยได้ใส่ น้ำตาลเพิ่มด้วย เมื่อกี้เจอคุณลุงคนหนึ่งที่เขาขายลอตเตอรี่อ่ะแล้วเราก็เลยช่วยเขาซื้อเขาไม่มีเขาเดินเดินไม่ได้ค่ะเขารีบๆอ่ะ
อ๋อที่ที่นั่งรถเข็นนะนะ
ดู ใช่พี่เห็นเหรอเขามาประจำไหม
มาประจำที่นี่เลยจ้ะก็ไป
อันนี้ร้านคุณพี่เหรอ
จ้าเนี่ยนะเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านอ้อยคนสวย
คนสวย
นี่พี่มาถ่าย YouTube ไงแล้วก็เลยมาโปรโมทตลาดนี้ด้วยมีอะไรแนะนำพี่ไหม
ก็ตามนี้เลยค่ะ
คือทุเรียนทอดอะตามหาอยู่ตอนเนี้ย
นู่นจ้ะ
กิโลละเท่าไหร่จ๊ะคุณน้อง
อันนั้นหน้าร้านขายอยู่เก้าหกแต่แต่คิดเก้าร้อยเลยค่ะ มี
กิโลหนึ่งเก้าร้อยบาท
ค่ะ มีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ มีร้อยกรัม สองร้อยกรัมครึ่งกิโล มีหลายแพ็กเกจค่ะ แบบเป็นถุงซิปล็อกหรือเป็น
สองร้อยกรัมนี่เท่าไหร่
สองร้อยกรัมหน้าร้านขายอยู่สองยี่แต่หนูคิดสองร้อยได้จ้ะแต่หนู
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะสองร้อยกรัมหืมคือแบบหลานสาวพี่ชอบมาก
มีค่ะ มีแบบนี้
นี่สองร้อยกรัมเหรอ
ใช่ค่ะ มีสองถุงติดสองร้อยยี่แต่คิดไว้สองร้อยนี่ค่ะ มีอยู่สองถุงอย่างนี้ค่ะแพ็กเกจ
นี่มีถุงแบบเล็กๆป่ะใหญ่ๆอ่ะ
ถ้าจะเอาครึ่งโลก็จะเป็นถุงนี้ค่ะ แต่ถ้าซีลเป็นถุงซิปล็อกก็มีค่ะ เดี๋ยวหนูซีให้ลูกน้องซีลให้ได้
อืมครึ่งโลขายเท่าไหร่อ่ะ
ครึ่งโลมันสี่เก้าแต่ขายให้ไปสี่ห้าได้จ้ะ คิดไปสี่ห้า
อ่าโอเคเอาครึ่งโลสองถุง
ใส่ถุงซิปล็อกใช่ไหมจ๊ะ หรือเอาถุงนี้
ใช่เอาถุงซิปล็อก
อ่า ตักทุเรียนใส่ถุง
ขออนุญาตถ่ายตอนแบบตักได้ไหม
ได้ค่ะ
เออจะได้ไปโปรโมทไว้ร้านนี้ร้านจินตนาซีฟู้ด
ค่ะ
นี่ชื่อร้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวตักใส่ถุงซิปล็อกให้พี่เขาหน่อย
อันนี้คือแบบเวลาคนที่มาพัทยาเนี่ยอยากได้ของฝากต้องมาที่นี่ใช่ปะ
ใช่จ้ะเพราะว่าตลาดนี้ดังที่สุดในพัทยาแล้วค่ะ
อืมนี่ดังที่สุดแล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะมาแวะได้นะจ๊ะที่ร้านจินตนาซีฟู้ดร้านนี้เนาะแม่ค้าใจดีมากมีของแถมให้เยอะด้วยดูดิเนี่ยของแถม
วันนี้ถุงสีชมพูด้วยจ้า
นี่ให้ของแถมเราเยอะมากแม่ค้าโอเคป่ะเดี๋ยวเราก็ไปรีวิวที่อื่นกันต่อ
ตลาดลานโพนอกจากจะเป็นแหล่งอาหารทะเลที่สดและก็ใหม่แล้ว ยังมีพวกทุเรียนทอด อาหารแห้งต่างๆ เช่นปลาเส้นหรือว่าจะเป็นพวกปลาหมึกแห้งนะคะ ให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งแล้วก็นำไปฝากเป็นของฝากให้กับคนที่คุณรักที่บ้านได้ ดูจากหน้าตาของมาดามบุ้งกีแล้วนั้น มาดามบิชชี่รู้สึกอิจฉานิดๆนะคะ คนอะไรมีโอกาสได้ไปเที่ยวกันทุกวีคเลยค่ะ แต่ว่าดูจากหน้าตาของอาหารแล้วนั้น น่ารับประทานมากๆเลยค่ะคุณมาดามบุ้งกีถ้าจะกรุณานะคะ ซื้อมาฝากดิฉันด้วยนะคะ
โอเคคุณพี่หนูเอาอันเนี้ย
ค่ะ
มะม่วงหิมพานต์ถุงหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อเยอะมาก
ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วค่ะ
ถ้าเป็นข้าวราดก็มีค่ะ เป็นข้าวผัดต้มยำมีค่ะ แกงป่า ปูม้านึ่งเราแกะให้แล้วมีค่ะ
ซึ่ง มีซีฟู้ดปะ
ซีฟู้ดมีค่ะ
มีปูม้าด้วยเหรอ
มีมีค่ะเดี๋ยวดูได้เลยค่ะ
คือแบบแกะให้เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะลุงค่ะเป็นปูม้านึ่งค่ะนึ่งจากประมาณหนึ่งโลค่ะแล้วแกะเหลือเจ็ดถึงแปดขีดต่อจานจ้ะแกะใหม่ทุกวันค่ะทางร้านแกะกันเองค่ะ
อ๋อปูนี่คือ
ปูม้าแกะแกะกันอันนี้ก็เคาะมาให้แล้วค่ะขายเฉยแต่นี่มาเป็นกันเชียงค่ะจ้า
อ่ะ อันนี้โลหนึ่งอันนี้ได้
จานหนึ่งจ้ะเหลือเจ็ดถึงแปดขีดค่ะประมาณหกถึงเจ็ดกันเชียงกล้ามเคาะแล้วก็เนื้อแต่ไข่นี่จะคะมาค่ะ
อ๋อ โอเคเอาปลานึ่งซีอิ๊วแล้วก็เอาปู
เอากระพงเก๋าหรือว่ากุสลาดดีคะหนูปลากระพงเก๋า
เอาปลาอะไรดีสุดอะ
ถ้าจะเอาจริงๆนะกุสลาดเป็นตระกูลเดียวกับปลาเก๋าแดงค่ะพี่จะเปิดให้ดูนะคะ
อ๋อ
สุกแล้วค่ะสุกก็สุกค่ะ
เอานึ่งแล้วกันค่ะ
อ่าเป็นนึ่งมะนาวเรื่องซีอิ๊วค่ะหนู
นึ่งซีอิ๊วค่ะ
จะให้หนูกันจะเป็นนึ่งซีอิ๊วนะคะปูนึ่งรับได้ปะคะ
ค่ะ เอาเป็นปูนึ่งก็เอาค่ะสั่งไปแล้วเมื่อกี้
จ้ะปูนึ่งนะคะแล้วก็ปลากดสลัด
ข้าวเอามีข้าวข้าวมี
มีข้าวผัดมีค่ะผัดปูผัดกุ้งผัดไก่ผัดหมู
ไม่เอาข้าวผัดค่ะอยากได้ข้าวเปล่า
ผัดหมึก ข้าวเปล่าจานหนึ่งนะคะ
ค่ะ
กุสลัดมีตัวเล็กป่ะหนูกุดกุสลัดตัวเล็ก
เอามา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 ใช่แค่นี้ก็ควรจะพอได้แล้วมีกี่อย่างแล้วคะ
เอาอะไรคะ เอานะ แต่ว่า ไม่พี่ไม่อยากไม่นี่แต่ว่าเดี๋ยวถ้าไม่พอพี่สั่งมาได้มีปูมีข้าวมีปลากุสลาดและทอดทอดเมื่อกี้หนูเอาทอดมันปูหรือปลาคะมันปลาเนาะ
มี ปูค่ะ
ปูได้ทอดมันปู
คือแบบน่าที่นี่แบบดีมากเลยอะของเยอะมากเนาะพี่เนาะที่นี่หนูขอถามพี่หน่อยพี่มองกล้องหน่อยให้หนูหน่อยได้ไหมเนี่ยมาทางนี้พี่หนูถามพี่หน่อยว่าที่นี่หลังจากที่เจอโควิดคนกระทบกับที่นี่ไหม
จ้ะ คะ จ้ะ กระทบค่ะกระทบมากเลยนะคะ
กระทบมากใช่ไหม
จริงค่ะจากที่แบบลูกค้าเข้ามารถติดอะค่ะยิ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะคะรถจะติดมากยิ่งช่วงเวลาทานอาหารเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จากที่รถติดมากตอนนี้รถแทบไม่มีเลยค่ะ
แล้วส่วนใหญ่คนในนี้เขาเป็นคนในพื้นที่เหรอคะที่เขามากันเยอะ
ส่วนมากจะเป็นกรุงเทพค่ะกรุงเทพเข้าเยอะแต่แต่ไม่ถ้าไม่โควิดนะคะกรุงเทพเข้าเยอะแล้วก็ต่างจังหวัดเลยอะค่ะแต่ถ้าคนพื้นที่ไม่ไม่ค่อยมาหรอกค่ะจะมาแค่ทานเป็นอาหารนิดหน่อยแล้วกลับค่ะแต่ว่าคนกรุงเทพวันหยุดเนี้ยจะมาเยอะจ้ะ
ๆอืม เอาเหรอ คือ อื มแต่ช่วงนี้วันนี้ก็มีคนกรุงเทพมา
จ้ะน่าจะใช่เพราะถามก็มีกรุงเทพต่างจังหวัดเลยเอ่ออุอะไรอยุธยาก็มาจ้ะ
เหรอ แต่ตอนที่ประเทศเปิดนี่คือเป็นต่างชาติเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะชาวจีนแล้วก็ฝรั่งเขาก็จะ
ฝรั่งก็มี
มีค่ะฝรั่งเศสอะไรมีค่ะสหเอ่อรัสเซียอะไรเงี้ยมีจ้ะแต่จีนจะมาเยอะจ้ะ
อ๋อ โอ้เสียดายเนาะไม่น่ามีโควิดนี่เกิดเกิดขึ้นมาเลย
น่าเสียดายมากแล้วก็คือตอนนี้ก็อยากพยายามให้ทางรัฐได้ช่วยแบบยาจ้ะเพราะว่าเราพบกับคนเยอะไงแต่ลูกค้ามาทุกคนมาตลาดก็
หมายถึงว่าอยากจะฉีดวัคซีนอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ เพราะว่าถ้าฉีดมันก็จะมั่นใจจากหนูพี่ก็มั่นใจหนูหนูก็มั่นใจพี่ใช่ป่ะเพราะเราก็พบแบบคนกรุงเทพไปคนต่างจังหวัดเราไม่รู้ว่าทุกคนฉีดกันหรือยังแล้วทุกคนก็ได้มั่นใจในตัวพี่ว่าพี่อะฉีดแล้วหนูก็มานั่งทานอย่างมั่นใจ
อ๋อ อ๋อ โอเค
ไปไหมถ้าเกิดพี่ไอคะ
นี่เดี๋ยววันจันทร์นี้เราไปฉีดละ
นะ
วันจันทร์
อ๋อดีค่ะดีค่ะดีค่ะหนูเพื่อความปลอดภัยยังไงเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
นัดแล้ว ค่ะ
พักผ่อนหนูพักผ่อนให้เต็มที่
โอเค ใช่หนูต้องพักผ่อนให้เต็มที่ไม่งั้นเดี๋ยวฉีดไม่ได้
ใช่ ดูแลตัวเองนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เขาคุยกัน
แต่อันนี้เดี๋ยวให้พี่ฝากร้านพี่หน่อยว่า
จ้ะ สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่าอันนี้ร้านนนท์ซีฟู้ดนะคะอยู่หลังตลาดสดลานโพค่ะนาเกลือค่ะบางละมุงค่ะที่นี่มีที่จอดรถสะดวกค่ะแล้วก็ผู้คนก็ไปมาได้สบายค่ะ
อ๋ออันนี้เพิ่งมาเปิด
ที่นี่สะดวกเรื่องที่จอดรถยิ่งตอนเย็นนี่ที่จอดรถจะที่จอดรถจะเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าแม่ค้าเขาหมดแล้วที่นี่ก็ที่จอดรถเยอะจ้ะ
เออสะดวกมาก สะดวกมาก แล้วมีพี่แบบโบกรถให้ด้วยนะที่เนี่ยดีมาก
ใช่ค่ะตรงนี้เสียไม่เสียค่าที่จอดรถด้วยค่ะ
ฟรี
ฟรีค่ะ
เน้นว่าฟรีนะคะ
จ้า
ก็มาได้นะร้านนนซีฟู้ดนะคะ
นนซีฟู้ดค่ะมีเพจนะคะตามในเพจได้ค่ะ
โอเคพิมพ์คำว่านนซีฟู้ดใน Facebook ก็เจอเลยใช่ไหมโอเค
เจอค่ะจากนนซีฟู้ดนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ เนาะก็แวะมาได้นะร้านนนซีฟู้ดอันนี้อยู่ที่อ่าบางละมุงนะคะอยู่ในตลาดลานโพ พัทยาชลบุรีนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นปูนึ่งร้านนนซีฟู้ดนี่เขาแกะให้เลยนะมีบริการแกะให้ฟรีนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นปลานึ่ง นึ่งซีอิ๊วนะคะอันนี้น่าจะเขาบอกว่าน่าจะเป็นเหมือนปลาเก๋าเนาะแต่ว่าอันนี้บุ้งกี่ไม่รู้ว่าเรียกว่าปลาอะไรเหมือนกันนะคะ ดูน่ารับประทานมาก โอเคเดี๋ยวบุ้งกี่จะลองรับประทานให้ดู นี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นทอดมันทอดทอดมันทอดมันปูนะคะนี่เลย แล้วก็จะมีเป็นอาหารทะเลอันนี้เขาบริการแกะให้ฟรีเนาะร้านนนซีฟู้ดแล้วก็อันนี้จะมีเป็นปลานึ่งซีอิ๊วนะแต่ว่าอันนี้บุ้งกี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าปลาว่าอะไรนะคะ โอเคแต่เดี๋ยวเราลองกินให้ดูเนาะว่า รสชาติจะเด็ดขนาดไหน
คุณ Madame Boongkie คะ คุณจะยั่วกระเพาะฉันไปถึงไหนคะ ทำไมอาหารการกินของคุณมันช่างดูน่ากินทุกมื้อเลยคะ ทั้งปูนึ่ง ทั้งทอดมันปูแล้วก็ปลา ปลานึ่งซีอิ๊ว มันช่าง ยั่วประสาทการกินของฉันมากค่ะ ยัง คุณ Madame Boongkie คุณยังไม่หยุดอีกแล้วคะ ดิฉันดิฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ ไม่ ข้าอยากได้ข้าว ข้าอยากได้ข้าว ข้าอยากได้ข้าว
ผีฟ้าเอ้ยแสนสุดโสภา ผีฟ้าเอ้ยได้โปรดเมตตา หมู่เฮาป่วยไข้บอกใบยูกยาหมู่เฮาบูชาหักผีฟ้า เอ้ย
โอเคเนาะ แล้วแล้วตอนนี้ก็คือเดี๋ยวได้เวลาที่จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ โอเคอันนี้ได้ของฝากมากมายเลยนะ พวกทุเรียนทอดอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีเป็นกับข้าวนะคะเนี่ยเป็นอาหารสด อาหารทะเลนะคะนี่ อันนี้ชื่อร้านนนซีฟู้ดนะคะนนซีฟู้ดนี่จะอยู่ตรงตลาดลานโพนะคะหรือว่าตลาดนาเกลือเก่านะคะอยู่ในตัวเมืองพัทยาเลยนะคะทางไปพัทยาเหนือเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็คือรายการพาไปแรดก็ขอ ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ